同学们好สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะของการเรียนออนไลน์นะคะใน ประจำภาคเรียนที่หนึ่งนะคะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปอธิบายคะแนนเก็บทั้งหมดทั้งมวลนะคะในเทอมนี้นะคะว่าคะแนนมาจากไหนอะไรยังไงนักเรียนขาดอะไรนะคะเช็คชื่อยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวจะมาแจงอีกรอบนึงนะคะ สำหรับนะคะ วิชาภาษาจีนเนาะ ของเราซื้อนะคะจะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆก็คืออการเช็คชื่อแล้วก็จะเป็นคะแนนนะคะการเช็คชื่อนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดห้าคลิปนะคะที่นักเรียนจะต้องไปเช็คนะคะหนึ่งเลยก็คือคำศัพท์บทที่สามนะคะสองคำศัพท์บทที่สี่ สาม คลิปบทสนทนาบทที่สี่ คลิปวลีบทที่สี่และคลิปสุดท้ายนะคะก็คือคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปอธิบายคะแนนเก็บทั้งหมดนะคะนักเรียนนะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะให้นักเรียนเข้า อ่าเข้าไปเช็คชื่อตามคลิปนะคะอ่าสำหรับคลิปนะคะใครที่หาไม่เจอนะคะนักเรียนก็เข้าไปที่อันใหม่อ่าเข้าไปในคลิปนี้เนาะจากนั้นเข้าไปดู อ่าช่องของเราซื้อเนี่ย ที่ว่าทำมาเกี่ยวกับการสอนเนี่ยนะคะอ่ะไปดูแล้วนักเรียนก็ไปไล่ดูตามหัวข้อเลยตัวเองขาดช่องไหนตัวเองก็ไปเช็คชื่อช่องนั้นนะคะใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้ครบเนาะ นะคะ จากนั้นนะคะมาดูคะแนนนะคะคะแนนทั้งหมดนะคะจะมีหนึ่งร้อยคะแนนนะคะแบ่งเป็นสอบกลางภาคยี่สิบคะแนนสอบปลายภาคสามสิบคะแนนนะคะห้าสิบคะแนนส่วนคะแนนเก็บทั้งหมดนะคะเป็นงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยชิ้นงานเนาะจะมีอีกห้าสิบคะแนนรวมเป็นหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ อ่ะงานนะคะก็จะมีหนึ่งเลย สอบพินยินนะคะสอบพินยินเนี่ยเราจะสอบกันในห้องแล้วนะคะช่วงสองอาทิตย์ที่ว่า อ่าเรายังเรียนออนไซต์กันที่โรงเรียนนะคะอ่าสิบคะแนนใครที่ขาดสอบพินยินนะคะสิบคะแนนให้นักเรียนนะคะวิดีโอคอลมาสอบกับเราซื้อได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะที่สองนะคะอ่ะงานที่สองนะคะจะเป็นคลิปวันเดือนปีเกิดนะคะอันนี้ให้นักเรียนอัดคลิปนะคะบอกว่าวันเดือนปีเกิดตัวเองอะไรนะคะย้อนไปดูได้นะคะตรงคลิปของอ่าคลิปตัวเลขนะคะไปดูนะคะว่าเราซื้อให้ทำยังไงนะคะลองไปดูอันนี้ห้าคะแนนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นแปลประโยคจากจีนเป็นไทยนะคะอันนี้นะคะจะเป็น อ่า อยู่ในส่วนของบทที่สามนะคะ บทที่สาม เนาะนักเรียนก็ไปดูนะคะ ว่าเราซื้อสั่งงานในนั้นแหละ อ่ะไปเปิดดู จากนั้น งานที่สี่นะคะ จะเป็นแปลประโยคจากไทยเป็นจีน อันนี้ ดูในคลิปวลีนะคะ บทที่สี่ อันนี้อยู่บทสนทนานะคะ บทสนทนาบทที่สาม อันนี้เป็นวลีบทที่สี่นะคะ จะมีใบงานอยู่ในนั้นนะคะ ให้นักเรียนไปเปิดดูแล้วก็ทำนะคะ เราซื้อจะมีสอนอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นกี่คะแนนละ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้าคะแนนแล้วนะอ่ะจากนั้นนะคะ อีกงานหนึ่งอีกห้าคะแนนนะคะ จะเป็นเช็คชื่อ ตรงนี้ห้าคลิปนะคะ ถ้าใครขาดเช็คชื่อตรงไหนนักเรียนจะโดนหักคะแนน จะเป็นคลิปละหนึ่งคะแนนนะคะ ถ้านักเรียนครบทุกอ่าครบทุกคลิปนะคะ นักเรียนก็ได้ห้าได้ห้าคะแนนไปเลยเนาะ จากนั้นนะคะสิบคะแนนสุดท้ายนะคะ จะเป็นคะแนนสมุดนะคะ ที่เราซื้อสอนทุกคลิปทุกคลิปแล้วเราซื้อบอกว่าอ่านักเรียนจดด้วยนะคะนะอันนี้ค่ะ เราซื้อจะ ตรวจสมุดเนาะแล้วก็ให้คะแนนนะคะ ในสมุดนักเรียนจะต้องประกอบด้วยพินยินนะคะ จะมีพยัญชนะปูโพโมโฟนะคะ สระ R O E E U V เนาะ พวกนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นคลิปของตัวเลขนะคะ ต่อไป จะเป็นคำศัพท์บทที่สาม บทสนทนาบทที่สามคำศัพท์บทที่สี่บทสนทนาบทที่สี่วลีบทที่สี่ ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่เจ็ดงาน นะคะ ที่นักเรียนต้องไปจด ใครจดครบเจ็ดเนี่ยนักเรียนได้ไปเลยสิบคะแนน แต่ถ้าสมมุติว่าใครไม่ครบ นักเรียนได้ไปเลย อ่ะเราซื้อจะคิดคะแนนให้ข้อละหนึ่งคะแนน สมมุตินักเรียนอ่าจดมาแค่ห้าเรื่อง นักเรียนก็จะได้แค่ห้าคะแนน เนาะขาดอีกสองนะคะ ต้องทำเจ็ดเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้สิบคะแนนเต็ม ในส่วนของคะแนนสมุดนะคะ เพราะฉะนั้นอ่าแล้วก็จะเป็นสอบกลางภาค อันนี้คะแนนสอบ กลางภาค เนาะรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนละ นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ อ่าบอกก่อนนะคะว่าถ้าสมมุติว่านักเรียน คะแนนไม่ถึงนะคะ คะแนนไม่ถึงห้าสิบคะแนนนะคะ อ่าน้อยกว่านะคะห้าสิบคะแนน อ่าไม่ใช่หรือเท่ากับสิ น้อยกว่าห้าสิบคะแนนนะคะ นักเรียนจะติดศูนย์ เนาะ อ่ะแล้ววิธีแก้ศูนย์นะคะก็คือนักเรียนขาดงานชิ้นไหนเราซื้อจะให้นักเรียนทำให้ครบทุกงาน นะคะให้เท่าเพื่อนนักเรียนถึงจะผ่าน แต่ถ้าเกิดว่าคะแนนหนูเกินห้าสิบอ่าถ้าคะแนนหนูมากกว่าห้าสิบอันนี้แต่หนูอ่ะขาดงานใดงานหนึ่งนะคะ เราซื้อจะให้รอไว้เนาะก็คือจะจบภาคเรียนนี้นะคะ นักเรียนจะต้องเก็บให้ครบทุกงานนะคะ ถึงจะผ่าน แต่ว่านักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะ เราซื้อจะให้เวลานะคะ นักเรียนอ่าระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบหก กันยายนเนี้ยให้นักเรียนเคลียร์คะแนนทั้งหมด ขาดสมุดตรงไหน ขาดสอบอันไหน ขาดส่งงานอันไหน นักเรียนรีบทำภายในวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบหก แต่ระหว่าง แต่ระหว่างวันที่อ่ายี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่าเดี๋ยวเราจะมีตกันเนาะเดี๋ยวเราจะมีตกันนะคะ จะตรวจสมุดก่อนนะคะ ช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นะคะ ใครพร้อมส่งสมุดก่อนให้คะแนนเลยนะคะ แต่ระหว่างนั้นเราซื้อจะทวงงานเรื่อยๆ จะตามงานเรื่อยๆ ใครขาดอะไรจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ นักเรียนจะได้ไม่พลาดตรงนี้นะคะอ่ะสำหรับจบคลิปนี้นะคะ ถ้าจบคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมดูเสร็จ คอมเมนต์ชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะอ่ะเป็นอันว่าเรารู้กันแล้วนะคะ ว่าคะแนนอะไรยังไงไม่ถึงติดศูนย์ ถ้าเกิดว่าทำไม่ครบติดรอนะคะ ตามนี้เนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ同学们再见ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ